เคยผิดพลาดในการทำงานไหม การทำงานผิดพลาดไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ คนที่ทำงานไม่ว่าจะตำแหน่งไหน สิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือความผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เราก็เคยทำผิดพลาดกันมา แต่ถ้าเราทำผิดพลาดไปแล้ว เราจะจัดการกับสิ่งนั้นยังไง สิ่งที่ควรจะทำหลังจากที่ได้ทำผิดพลาดไปก็คือ ควรจะจำสิ่งนั้นไว้เป็นบทเรียนค่ะ เอาไว้เตือนตัวเอง อย่าพยายามทำผิดพลาดแบบนั้นซ้ำๆอีก และสิ่งที่ไม่ควรทำเลย หลังจากที่ทำผิดพลาดไปแล้วก็คือ มานั่งโทษตัวเองว่าเป็นความผิดของตัวเอง มันจะทำให้เสียเวลา เสียงาน หรืออาจทำให้คุณไม่กล้าทำสิ่งนั้นอีกเลย มันทำให้เสียโอกาสไปเลยนะคะ ในการทำผิดพลาดแต่ละครั้ง คุณอาจจะถูกตำหนิ แต่สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือ ไม่ควรเอาคำตำหนินั้นมากดดันตัวเอง มันจะทำให้คุณเครียด สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำก็คือ เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ปรับปรุงแก้ไขและเดินหน้าต่อไปนะคะ